ขณะนี้นะครับ ผมอยู่บริเวณหน้า เซเว่นตรงโรงเรียนบำรุงศิษย์ศึกษานะครับ พบประชาชน น่าจะอาการจาก ความมึนเมานะครับ จอดรถลงมานอนตรงไหล่ทาง ตรง โรงเรียนบำรุงศิษย์หน้าเซเว่นนะครับ คิดว่าน่าจะมีอาการมึนเมาหลังจากการดื่มสุรา เข้าไปในการเฉลิมเฉลิมฉลองปีใหม่ที่ผ่านมาในค่ำค่ำคืนนะครับ นี่คาดว่าจะเป็นรถมอไซค์นะครับ ของเขานะครับท่านจอดรถนอนหลับนะครับ พี่ลองเข้าไปเรียกเขาหน่อยได้ไหม <laughs> พี่ครับ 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 พี่ พี่ครับ
เออ
ไหวไหมเนี่ย มาทำทำไมมานอนตรงนี้ครับเนี่ยพี่ อ่ะพี่ครับ
อืม
ทำไมมานอนอย่างเงี้ย
นอน
ไหวไหมเนี่ย
นอน
นอนครับเข้าใจว่านอนครับมานอนมานอนอะไรข้างหน้าเซเว่นนะพี่ หืม
เลิก
ไหวไหมครับ
เลิกทิ้ง
ไหวไหม
เออ
ไปทำอะไรมาครับเนี่ยมานอนอย่างงี้พี่
เดี๋ยวเรื่อง
ลุกขึ้นไหวไหมเนี่ยอืม
เอาเลยพี่
ลุกขึ้นไหวใช่ไหมครับเนี่ย เอาไปลุกขึ้นขึ้นนั่งนอนนอนดีกว่าพี่ป่ะ ตรงนี้หน้าเซเว่นพี่
เออรู้อยู่รู้อยู่จำได้
อืม ไหวไหมครับ
จำได้รู้อยู่รู้อยู่
อ๋อลุกอยู่ลุกอยู่ เอาโอเคลองลุกลุกขึ้นกลับบ้านก่อนพี่ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้ย เอาพรุ่งนี้ไหมเอาวันหยุดนี้ไหม
อืม
แค่วันเนี้ยเอาพี่เหลียงพี่โจพี่อะไรก็ได้หรอก
อืม
วันนี้ไม่อยาก ดูใครแล้ว
อ๋อ
ไม่มีใครดูแลพ่อแม่ทุกคนหรอก ต้องทำไว้ให้แหละ
อ๋อ ดูแลตัวเองก่อนใช่ไหม
อืม
อ๋อดีดีดีไม่ดีเมาเมาไม่ขับดีแล้วพี่อันตราย
อืม
เกิดอุบัติเหตุนะ
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคครับ จอดจอดรถนอนเลยใช่ไหมเนี่ยคือไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เออไหวอยู่ไหวทุกคนแหละไปมาไหวทุกคน
อ๋อ ครับ
งาน
บ้านพี่อยู่ไหนเนี่ย
เด็กชลบุรีครับ
อยู่ชลบุรีเหรอ พี่ครับ พี่ พี่มารู้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปนะข้างนอนตรงนู้นนะนอนนู้นนะตรงนี้อันตรายพี่ไป น้องน้องอุ้มพี่เขาขึ้นนอนข้างบนเลยอุ้มไป พยุงพยุงพี่ไป
เออ รอแป๊บนึง พี่ก็เกินไปนะ เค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  เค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  เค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 
ไหวไหมพี่
ไหวดิ
ไหวเนาะ
ไหว
ไม่ไม่ไหวก็ขึ้นไปนอนข้างบนก่อนดีกว่าพี่เนาะ
ไหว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 
เดี๋ยวขี่รถกลับไปอันตรายพี่เนาะ
มึงก็เกินไปแหละไอ้เหี้ย
อ่าโอเคโอเค
กูก็บอกอ่ะ
อ่าโอเค
เนี่ย